สวัสดีค่ะทุกๆคนช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ สาวๆ หลายๆคนก็อาจจะกลัวว่าเอ๊ะถ้าตากฝนทั้งวันเนี่ย makeup เราจะ drop หรือไม่ก็หลุดระหว่างวัน บอกได้เลยนะคะว่าปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนกับกี้ หรือไม่ก็สาวๆ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Liv White Diamond นะคะ เพราะเรามีครีมกันแดดตัวใหม่นะคะ Liv White Diamond ดี ดี Cream นะคะ ที่มีสารสกัดจากเพชรยังไม่พอนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกๆและกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย เพราะฉะนั้นตากฝนทั้งวันนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวอยู่สวยทั้งวันแน่นอนค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ วันนี้กิกกี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาบอกนะคะสำหรับลูกค้า Liv White Diamond ทุกท่านนะคะ ใครที่ซื้อครีม Liv White Diamond สอง กระปุกนะคะ รับไปเลยนะคะครีมกันแดดฟรี หนึ่ง หลอด หรือไม่ใครที่ซื้อครีม Liv White Diamond สาม กระปุกนะคะ รับไปเลยนะคะครีมกันแดดฟรีนะคะ สอง หลอดเลยทีเดียว ยิ่งซื้อเยอะยิ่งแถมเยอะนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ช่วงนี้อยากจะให้ทุกคนเนี้ยเก็บชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์อันไหนก็ได้นะคะ ของ Liv White Diamond ของเรา ส่งเข้ามาลุ้นชิงโชคที่จะไปทริปมอลดีฟกับกี้กับพี่ชาย และรับรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนรีบเลยนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้หมดเขตวันที่ สิบสาม กันยาเท่านั้นนะคะ อยากให้ทุกคนรีบซื้อเลยนะคะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะ แล้วก็ส่งชิ้นส่วนนะคะ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาตามที่อยู่ตู้ปอนอด้านล่างนี้นะคะ อยากให้ทุกคนรีบเลยนะคะวิกกี้พี่ชายรออยู่นะคะ